สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับ Amazon ของ oatonline แล้วก็คลิปนี้นะครับ เราจะเต็มอันเซนเซอร์ไปเลยนะฮะทุกอย่างนี้แบบแฉกันหมดเปลือก เพราะฉะนั้น ติดตามกันดูได้เลยนะครับ ไม่ต้องขอเฉลยด้วย แล้วก็บอกเลยว่า เห็นต้นทุนแล้วเพื่อนมันจะตกใจแล้วขายได้ตั้ง 140,000 เหรียญนี่ตกประมาณ 4.3 ล้านต่อเดือนเลยนะฮะ ยอดขายอลังการงานสร้างเวอร์สุดๆนะครับ ไปกันเลยคลิปนี้จัดทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon แล้วก็เรามีเครื่องมือที่ตอบโจทย์นะครับ เหมือน เพื่อนๆไม่ต้องถามแล้วอะไรขายดี เพราะเครื่องมือนี้จะแฉหมดเลยว่าอะไรบ้างที่ขายดีบน ebay Amazon แล้วก็ แถมยังวิเคราะห์ keyword นะครับ เพียงแต่คุณตั้งใจทำรับรองว่ายอดขายมาแน่นอนนะครับ อ่ะ เข้าเรื่องเลยนะฮะ ผมก็ใช้ Jungle Scout นะครับ นิดนึงผมต้องไปนี่หน่อย เข้าหน้านะฮะ นี่ก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยนะฮะ ล็อกอินนะครับ เข้าหน้า Jungle Scout นะครับ สิ่งสำคัญเลย นะฮะ ข้อดีก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาใน Jungle Scout เนี่ยนะครับ ตั้งหมวดหมู่นะฮะที่เราอยากหาของขาย ตั้งเซตตั้งติ้งนี้อันนี้ผมก็สอนให้กับเพื่อนๆไปอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เอาราคาที่เหมาะสมขึ้นไปกำหนด ranking ได้กำหนดน้ำหนักได้ perfect และเราก็จะเจอของขายดี Amazon เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ ranking ที่เราคุยกันว่าขายดีก็ต้องอันดับแบบต่ำๆใช่ไหม เนี่ยน้ำหนักครับอยากได้ของเบาก็ใส่น้ำหนักได้ด้วยโอ้ขี้โกงสุดๆนะครับนี่ก็คือการ setting ทั่วไป ใน Jungle Scout แล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะเจอสินค้าขายดีเต็มไปหมดเลยใน Amazon โดยไม่ต้องมีคำถามแล้วเฮ้ยขายอะไรดี ไม่รู้จะขายอะไรนะครับ เนี่ยรอมันหมุนนิดนึงนะ ลองดูหน่อย นี่ก็จะเจอของเพียบเลย แต่สิ่งหนึ่งนั้นที่ผมเจอวันนี้นะฮะและเอามา present มากก็คือนาฬิกา แล้วผมสะดุดนะตอนแรกก็ก็งั้นๆแหละแต่ไปดูนะ มันขายได้ 140,000 เหรียญใน 1 เดือนประมาณการ 4.3 ล้าน แต่มันเป็นความคาดการณ์นะแต่คำๆเพราะว่าไม่ต่ำกว่า 3 ล้านนะยอดขาย มันโหดมากนะครับมันโหดมากแล้วเราก็ไปดูอีกเครื่องมือหนึ่งนะฮะเนี่ยนะแล้วเขาบอกว่า30 วันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ นะฮะ ranking นะครับก็จะอยู่ประมาณไม่เกิน 1,500 แล้วก็ต่ำสุดนี่คืออยู่ถึงประมาณ600 นิดๆขึ้นลงเรื่อยๆเลยใน30 วันที่ผ่านมาโอเคนะ ถ้าใครติดตามผมนะครับ Amazon เนี่ยนะจะมีหน้า bestseller ก็คือ100 100 สินค้าขายดีนะครับผมไป Home Kitchen ก็คือสินค้าที่ขายดีที่สุดก็คือสินค้าอันดับ1แต่หน้านี้มันเห็นแค่1ถึง100อันดับขายดี แต่ Amazon มีสินค้าเป็นล้านชิ้นเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่า Jungle Scout มันเห็นมากกว่า1ถึง100ไงครับ นี่คือความโกงของมันนะฮะ ในช่องนี้นะครับนี่อันดับ แล้ววันนี้ผมก็มารีวิวตัวนี้นะครับนาฬิกาและเดี๋ยวเห็นต้นทุนเพื่อนๆจะช็อกขึ้นอีกนะครับแต่ไปดู rank ของตัวนี้ก่อน โอ้แปลกๆนะบ้านเราเดี๋ยวนี้ผมว่าธุรกิจนี้ก็เฉยๆนะแต่ที่อเมริกายัง work มากๆนะครับ rank ตัวนี้อยู่ที่900ถือว่าต่ำมากๆเหมือนกันใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยนะฮะ ranking 900ก็ถือว่า top เลยแหละนะครับก็ ดีมาก กลับไปดูฝั่งของ ranking ในเครื่องมือ700กว่าก็ไม่เป็นไรนะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยเพราะว่ามันข้อมูลมันอัปเดตมันมีการเปลี่ยนแปลงเสมอนะครับ ราคาขาย 15.95 เฮ้ยใช้ได้อยู่นะฮะนิดนึงไปดูยอดขายหน่อยเวอร์วังอลังการมาก100,000คาดการนะ 140,000 ประมาณ 4.3 ล้าน ออเดอร์เดือนนึงตก 8,800 ชิ้นอ่ะผมตีไปขำๆอ่ะ วันละ200 ชิ้นตัวเนี้ยบ้าไปแล้ว ดูต้นทุนหน่อยยอดขายถือว่าดีมากนะครับ ต้นทุนนี่เขาขาย 15.95 นะครับอันนี้โดนค่าทุนสูงนิดนึงนะฮะก็ 3.3 นะครับ15.95 นะฮะกดเครื่องคิดเลขให้เห็นเลยนะเพื่อนๆบางคนไม่เข้าใจ 15.95 Amazon จะขอแบ่ง 15% นะ ก็คือ 2.39 เป๊ะ 2ตัวนี้นะฮะ FBA fee กับ Referral fee เนี่ยต้องให้ Amazon วันที่ขายได้ก็คือคาดการณ์ประมาณ 5.7 แล้วกันต้นทุนประมาณ 300 300แล้วเอาได้ไหม ไปดูที่ Alibaba ครับ นี่ชิ้นนี้เอาชิ้นนี้ก็ได้อะพอสวยหน่อย ชิ้นนี้ต้นทุนขายที่ Alibaba 1 เหรียญถึง 5 เหรียญถ้าซื้อเยอะก็ 1 เหรียญนะ ชิ้นนี้ก็เก๋ดีนะครับ ร้านที่เห็นตรงนี้พวกนี้นะครับผมเช็คแล้วนะครับว่าน่าเชื่อถือ ขาย2 เหรียญเอง วันนี้นาฬิกาก็เก๋เยอะนะ แต่ต้องไปดูไซส์เนี่ยโบราณตกแต่งนาฬิกาแขวนนะครับ1 เหรียญถึง 10 เหรียญ แพงเหมือนกัน 10 เหรียญ อันนี้ 0.3 ถึง 3 เหรียญมีเยอะอะไรมากมาย นะครับ ทีนี้ก็เบเบเลยนะฮะ โอ้ชิ้นนี้มหาเก๋ถึงแพงหน่อย เอาแบบ basic ก่อนขาย basic ก่อนนะครับ โอ้นี่ขั้นต่ำเลยร้านนี้นะฮะ ขายมากี่ปีแล้วเนี่ย6 ปีนะครับ ขั้นต่ำ1 เหรียญแต่อย่าไปเชื่อมากนะฮะต้องติดต่อเข้าไปคุยก่อนนะครับ 1.166 แต่ก็เป็นแบบ basic เลย โอ้ชิ้นนี้มีหนวดเก๋ดี ชิ้นนี้จริงๆก็เก๋นะจริงๆถ้าขายแพงขึ้นได้อีกนะครับ6 เหรียญ โอ้ชิ้นนี้แม่งดีไซน์เลยอ่ะนี่เก๋นะ เนี่ยเยอะแยะนะครับดูแล้วต้นทุนผมบอกเลยว่าผ่านแน่นอนหรือบางชิ้นถ้าดูแล้วอาจจะขายแพงขึ้นได้เพราะดีไซน์มันก็สวยขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ฝั่งต้นทุนผ่านไปดู keyword หน่อยของธุรกิจนี้นะครับ keyword ง่ายๆเลยครับ wall clock wall clock เนี่ยมีคนหาถึง 35,000 คน แนวโน้มธุรกิจอาจจะไม่ได้เขียวเยอะนะฮะมีบางคำหล่นบ้างนะครับแต่หลายๆคำก็ขึ้นผมว่าพอๆกันสูสีนะครับ แต่คนหาทั้ง 35,000 ใน Amazon นะ แต่นิดนึงมันไอ้นี่มาผมเติม S เนี่ยซื้อหลายอันนะครับถ้าซื้ออันเดียวใน Wall Clock หา 62,000 เลยใน Amazon 30 วันที่ผ่านมา ใช้ได้นะครับ ผมก็เลยเอา Wall Clock เนี่ยไป search ดู ค้นหานะครับค้นหาทั้งหมด 62,000 แต่คู่แข่งครับ 7,000 โหดมากบอกเลยนะฮะโหดมากบอกเลยว่าโหดมาก ยังมีตลาดอีกเยอะเลยเพราะคู่แข่งน้อยมากนะครับเรามาแฉตรง Month Sale Day Sale Ranking หน่อยนะฮะโอ้โหไลน์ผมก็ไม่เด้งออก Facebook เหรอไม่ใช่ไลน์นะฮะ อ่ะ rank ต่ำกว่า 2-3 หมื่นตรงนี้ perfect หมดเลยนะครับแล้วก็ยอดขาย Day Sale perfect เลยโอ้ใครจะไปคิดนะบ้านเราก็คงไม่ได้ซื้อกันมากมายแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้ มีหลุด 160,000 แต่ 160,000 นี่ยังขายได้วันละ2ชิ้นเลยนะ คือเวลาทำอย่างนี้ผมพูดเสมอครับขายจริงๆถ้าเราทำจริงๆนะเราขายได้ประมาณสักวันละ 2-3 ชิ้นนี่ happy แล้ว วันที่เราทำจริงๆมันอาจจะ rank 160,000ก็ได้แต่ให้เราทำสินค้า30รายการขึ้น นะชิ้นเนี้ย rank 200,000 ยังออกวันละ1ชิ้นนะครับ แต่ดูแล้วจริงๆเดือนหนึ่งมันเหมือน2ชิ้นนะเพราะ75ชิ้น แต่ในเครื่องมือมันบอกว่าวันละชิ้น แต่ตอนวิเคราะห์เนี่ยเราอยากวิเคราะห์ว่าสินค้านี้ top จริงๆนะมี rank น้อยจริงๆ แต่เราทำจริงๆอ่ะโอ้ย rank เท่านี้ก็ปลื้มแล้วครับ rank เป็นแสนแต่ได้วันละ4ออเดอร์ นะครับโดยรวมแล้วก็ออเดอร์ดีมากเลยนะครับ Day Sale Month Sale นะครับหรือ Ranking ก็แล้วแต่ ฝั่ง rank Perfect แถมยังคนหา 60,000 คนขาย 7,000 เยี่ยมยอดแต่อย่าลืมนะฮะหนึ่งธุรกิจมี keyword อื่นอีกเราลองดูขำๆ keyword นะ คน search อย่างนี้เลย wall clock for living room decor คนหาทั้ง 20,000 นะ อันนี้ไปดูขำๆนะแต่เดี๋ยวค่อยดูขำๆดูคำนี้ก่อน wall clock นี่คือ Google Keyword Planner นะครับเราจะดูแนวโน้มของธุรกิจใน Google ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยระหว่างรอคลิปมาระหว่างมาละ ยุคนี้มนุษย์เรานะฮะ Google คือเว็บไซต์ที่คนเข้าเยอะที่สุดความหมายก็คือเวลาคนอยากได้อะไร คนจะเข้าแปลว่าถ้าเขาอยากได้เยอะโอกาสขายก็มา ผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิป คุณอยากได้อะไร ส่วนหนึ่งคุณก็ search Google ไม่ใช่ไม่ search นะครับ แท่งเหมือนจะไม่มีอะไรนะ แต่มันก็คือค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะช่วง peak 3 เดือนประมาณ November December January ปี 2016 คนหา 670,000 นะครับ ปี 2017 คนหา 703,000 โตขึ้นนะฮะ ปี 2018 คนหา 790,000 และปี 2019 คนหา 800,000 โตขึ้นเรื่อยๆ แถมในช่วง April เนี่ยจริงๆ มันก็ไม่ได้ลดอะไรมากมาย แต่ April 2020 ก็ผมว่าขึ้นมานิดๆเหมือนกัน นี่คือ wall clock แต่คำยาวๆ อันนี้ผมพูดตรงๆนะ ในแง่ของ Google อะถ้าเป็นคำยาวๆ มันจะไม่ค่อยแรง แต่แปลกในคำนี้ใน Amazon คน search แรง ผมก็อยากลองดู แต่ว่าถ้าผมว่าถ้าคำยาวๆนะ พูดตรงๆ ผลมันจะน้อยพอสมควรนะครับ แต่ก็ดูแนวโน้ม โอ้ my god แนวโน้มสวยมากเลยนะครับ Wall clock for living room decor เห็นไหม ถามว่าอยู่ดีๆ เราจะคิดถึง keyword ยาวๆ อย่างนี้ได้ไหม ดิจิตอลนี่คงไม่เกี่ยวกับเรานะ เราอยากได้หมุนมากกว่านะครับ Clock for living room decor outdoor clock large watch clock automatic clock kitchen clock farmhouse clock เฮ้ยคำนี้น่าสนใจขอดูรูปหน่อยว่าใช่ไม่ใช่นะครับได้อยู่นะ เป็นทรงไม้นะอะลองดูคำนี้ดูนะ กราฟจะสวยไหมนะครับ ใน Keyword Planner เวลาที่เราวิเคราะห์ธุรกิจเนี่ย ถ้ากราฟเป็นอย่างนี้ถามว่าใครจะไม่กล้าลงทุนล่ะครับ แถมเราไปดูคู่แข่งได้นะครับ เฮ้ยมันเด้งเข้ามาในสินค้า ผมอยากดู search ธุรกิจนี้คู่แข่ง 800 คนเอง โอ้ my god 800 แล้วหา 6,700 ก็โอเคนะ ถ้าใช้ keyword นี้นะฮะ โอ้โห แล้วแถมเนี่ยดูเห็นไหม ถ้าคุณเป็นดีไซน์ออกแนวนี้นะครับ Farmer Clock นะฮะ การเจริญเติบโตไม่ต้องสืบครับ โตอย่างน่าเกลียด เพราะฉะนั้นคุณเห็นความสำคัญของเครื่องมือ keyword หรือยังครับ ที่จะทำให้คุณ success มากขึ้นบอกเลยว่าหลาย ๆคำผมกล้าพูดเลยว่าทุกคน ไม่คิดแน่นอนว่า เฮ้ย มันมี keyword อย่างนี้เหรอ ฉันก็ wall clock อ่ะ คุณก็จะอยู่ เหมือนอารมณ์แบบเหมือนมีถนนวิ่งมาหาคุณ 40-50 เส้น แต่ถ้าเกิดเรามีเครื่องมืออย่างเงี้ย มันมีตั้ง 1,900 กว่า keyword คุณจะมีถนนอีก1,000กว่าเส้นวิ่งมาหาคุณ และถนน1,000กว่าเส้น มันจะไม่เพิ่มโอกาสในการขายให้คุณหรอครับ กราฟน่าเกลียดมาก นี่ผมแบบแชร์แบบ อันเซนเซอร์เลยนะเนี้ย wall clock เนี่ย อ่ะเรามาดู wall clock ปกติหน่อยนะครับ กราฟก็สวยงามนะครับ เป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นผมสรุปให้กับเพื่อนๆที่ดูคลิปฟรีคลิปนี้เลยนะครับว่า ถ้าใครยังคิดอะไรไม่ออกนะครับ ผมแนะนำเลยว่า wall clock แล้วก็ที่ Alibaba แจ่มต้นทุนผมดูแล้วเอาอยู่ หรือถ้าอันไหนสวยจริงๆราคาขึ้นไปหน่อยคุณก็ตั้งแพงขึ้นได้เลยครับ แต่นั่นแหละมันก็คือนักลงทุนนะครับ ก็ ลองคุยดูนะฮะคนที่ไม่ได้เรียนไปหาวิธีคุยส่วนเพื่อนที่เรียนนะครับ เดี๋ยวเทคนิคการคุยขั้นตอนการคุยคุยหัวข้อไหนก่อนกับ Alibaba เพื่อสั่งสินค้า ผมมีแนะนำให้ อันนั้นต้องคุยก่อนสั่งนะครับ แต่ให้เพื่อนๆเลือกสินค้ามาก่อน ว่าเพื่อนๆอยากลงทุนอะไร และก็เริ่มลงทุนในหลักร้อยหรือพันนิดๆแล้วทำให้มันขายได้ ถ้าเมื่อไหร่เพื่อนๆขายได้10ตัวขึ้น รายได้เริ่มคงที่เอากำไรตรงนั้นมาต่อยอดหาชิ้นที่11และเมื่อไหร่ที่คุณมี 30-40 ชิ้นขึ้น ผมกล้าพูดเลยว่ากำไรเดือนละแสนไม่ใช่เรื่องยากครับ อ่ะคลิปนี้ก็จัดมาฟรีแบบเห็นเต็มๆแบบไม่กักอะไรเลยนะฮะกล้าพูดเลยอย่างนั้นเลยนะครับ oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนโดยใช้เครื่องมือ Jungle Scout นะครับ ชี้เป้าหาสินค้าขายดี Your all in one platform for selling on Amazon ผมกล้าพูดเลยเพราะว่านี่เปิดกันให้กันเห็นเลยนะว่า setting ปั๊บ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 ของมาเพียบและบอกเลยว่า rank ดีๆทั้งนั้นนะฮะนี่กดขำๆไปดู ดูนะ อะไรก็ไม่รู้โอ้ โอ้ ธุรกิจนี้ rank เป็นยังไงโอ้โหนี่ชัดๆเลยนะเห็น303มาฮะโหแฉหมดไส้หมดพุงกันเลยนะครับ คุณสมัครเอง Jungle 26,000 เพื่อหาของขายดี วันนี้นะครับ เรียนกับ oatonline นะครับ เรามีคอร์สหนึ่งนะฮะ จับมือทำ Amazon บวกเครื่องมือ 1 ปี มูลค่า 6,000 บวก 9,000 บาท แถมเครื่องมืออีก 3 ปี ปกติคุณซื้อ JS เองก็ปีละ 26,000 แล้วนะครับ ตัวนี้ 6,000 บวก 9,000 ได้เครื่องมือ JS 4 ปี แถมยังมี Merchant Word มี AdWords มูลค่าเครื่องมือ 4 ปีเบ็ดเสร็จประมาณ 300,000 นะฮะ คุณชำระเพียง 15,000 บาท และตั้งใจทำจริงๆ เพราะคนมาเรียนบางคนไม่ตั้งใจก็มีอยากให้ตั้งใจจริงๆ มีคนหนึ่งคุยหน่อย มาเรียนปลายปีที่แล้วเห็นโอกาสนะฮะ ประมาณเดือน 9 เดือน 10 ไม่ทำ โควิดมานะฮะ โควิดมา โควิดมาก็เจออะไร เจอมรสุมนะฮะ ตกงาน ตอนนี้กลับมาทำแต่ก็ยังดีนะ ก็เคลียร์สมัครผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะลุยต่อ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเห็นโอกาสในการขายออนไลน์คือทางรอดนะครับ ออนไลน์ตรงนี้บอกตรงๆตอนนี้ยุคนี้คือทางรอด ไม่ว่าคุณจะขายที่ไหนก็ได้ แล้วแต่คุณเลือกเลยนะครับ แต่นี่เป็นแค่หนึ่งทางเลือกก็คือขายผ่าน ebay Amazon คุณจะขายผ่าน Lazada ก็ได้ จะขายผ่าน Shopee จะขายผ่าน Facebook ได้หมดครับ นี่เป็นตัวทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งให้เพื่อนๆได้มาขายฝรั่งเท่านั้นเองนะครับ ขาย ebay Amazon กำไรดีกว่าขายคนไทย อ่ะสนใจก็ติดต่อได้ แล้วก็จะมีโปรผ่อนก็มีนะ แต่เครื่องมือลดลงนิดนึงนะสำหรับโปรผ่อนนะครับ ติดต่อได้ที่ไหนครับ oatonline.com นะฮะว่าเข้ามาที่เว็บไซต์ oatonline.com ก่อน แล้วก็คลิกเพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราได้ทันทีนะครับ เป็นไลน์ส่วนตัว ไลน์แอด ไลน์ Official Account ไม่ต้องกลัว พิมพ์เองก็ได้ครับ ไปที่แอดไลน์ของคุณนะฮะไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับ พิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วยโอ๊ตออนไลน์นะครับ จะโทรมาปรึกษาก่อนก็ได้ที่เบอร์ 0815511616 0815511616 เราทำคลิปขึ้น YouTube ทุกวันนะฮะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้เรื่อยๆ ไม่ลงเรียนก็ได้ คลิปอันเซนเซอร์ช่วงนี้ก็ออกมาบ่อยมากเลยนะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งให้กับช่องโอ๊ตออนไลน์ด้วยนะครับ เรามีโซเชียลอื่น เรามี Facebook Fanpage เรามี Twitter เรามี Instagram ที่อัปเดตคลิปไปพร้อมกันทุกวัน ยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นแพลตฟอร์มไหนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Follow กดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจ กดอะไรให้กดฝากกดเลย แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ จบคลิปนี้ละ เดี๋ยวมีคลิปใหม่มาเรื่อยๆครับ